สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 27 กันยายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมคาราบาวคัพรอบ 3 คืนนี้มาดูความพร้อมแบบจัดเต็มกันนะครับรวมไปถึงสัมภาษณ์ของโค้ชนะฮะอลิสซงเบเกอร์โอ้โหสถิติเซฟเป็นอันดับหนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันแล้วก็รวมไปถึงเรื่องอื่นด้วยก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid นะครับเต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ราคาเริ่มต้น 6.99 แสนบาทเท่านั้นนะครับ MPV สุดคุ้มค่า มีโปรโมชั่นนะครับขับฟรี 90 วันหรือเลือกผ่อน 4,999 บาทต่อเดือนก็ได้ สนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki เลยนะครับ มีโปรโมชั่น มีข้อเสนอดีๆ มากมายนะครับ ดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki Suzuki Cause We Care เนี่ยก็ความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ คืนนี้นะครับลิเวอร์พูลเจอกับเลสเตอร์นะ เวลาเตะเนี่ย ตี 1:45 แต่ว่า โชคดีมากครับคู่ลิเวอร์พูลนี่คือคู่ประเดิมเลยต้องขอบคุณไทยรัฐจริงๆนะฮะที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดสดนะครับเขาก็จะเลือกคู่มาถ่ายเนาะแล้วเขาเลือกประเดิมที่คู่ลิเวอร์พูลเจอกับเลสเตอร์เลย นะครับ ตี 1:30เปิดหน้าจอดูก่อนเลยนะฮะแล้วก็ ตี 1:45ปุ๊บเกม run นะฮะ เรามีฟรีทีวีถ่ายครับขอบคุณไทยรัฐจริงๆนะฮะ ทีนี้ครับ นัดนี้เล่นในแอนฟิลด์เนาะ เดี๋ยวมาดูความพร้อมกันสักหน่อยแล้วกันเมื่อวานนี้ครับตามธรรมเนียมหลายๆคนเข้าใจผิดตลอดเลยนะฮะว่าเวลาถึงลีกคัพทีไรพอเป๊ปไรเดอร์มานั่งสัมภาษณ์เนี่ยคนก็จะบอกว่าเป๊ปไรเดอร์คุมทีมข้างสนามหรือเปล่าไม่ใช่ เป๊ปยังคงเป็นคล็อป คุมทีมข้างสนามเหมือนเดิมแต่สังเกตไหม3 ปี 4 ปีแล้วมั้งคล็อปให้เป๊ปไรเดอร์มาสัมภาษณ์ก่อนเกมตลอดเหมือนกับเป็นการ เนี่ยรายการเนี้ย rotation กันทั้ง กุนซือให้มานั่งสัมภาษณ์นะครับนึกภาพออกไหม rotation เอากุนซือเอาผู้ช่วยมานั่งสัมภาษณ์แทนแต่ตอนคุมข้างสนามคล็อปยังคุมเหมือนเดิม นะอันนี้ต้องชี้แจงตรงนี้ทุกปีเลยจริงๆนะผมต้องชี้แจงทุกปีเลยจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผม stream เกมก็มีคนถามเรื่องนี้เข้ามานะครับ โอเคมาดูเป๊ปไรเดอร์พูดถึงความพร้อมของทีมเราแล้วกันนะครับ อัปเดตไปที่อาการบาดเจ็บของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะ เป็นข่าวดีครับเขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยซ้อมกับเพื่อนๆได้แล้วนะจากเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยวิ่งได้เฉยๆใช่ไหมยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนๆเป็นซ้อมเดี่ยวแต่ตอนนี้ซ้อมกับเพื่อนๆได้แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะโดยมีการเล่นลิงชิงบอลมีการซ้อมเกม counter pressing อันนั้นเมื่อวันจันทร์ส่วนวันอังคารซ้อมระดับเพิ่มไปถึงไหนแล้วไม่รู้ อาจจะซ้อมเพิ่มได้มากกว่าเดิมด้วยแต่ เป๊ปไรเดอร์บอกว่ายังไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ว่าจะฟิตทันในเกมเจอกับเลสเตอร์ไหมดังนั้น มันก็ข่าวดีแหละครับต่อให้เทนฟิตไม่ทันอันนี้เราก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่มันเป็นทิศทางที่เทนเริ่มกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้ประมาณนึงแล้วเต็มกับเพื่อนๆได้ประมาณนึงแล้ว ก็มีเวลาวันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เตะวันเสาร์กับสเปอร์ผมว่าเราทุกคนโฟกัสว่าขอให้เทรนต์ฟิตทันเกมเจอกับสเปอร์ดีกว่า เนาะส่วนเกมกับคาราบาว คัพเนี่ยไม่ทันเราก็ไม่ได้ซีเรียสครับเอาคนอื่นลงเล่นก่อนก็ได้ ส่วนเตียโก้คันทาร่าเนี่ยเป๊ปไรเดอร์แกก็บอกสั้นๆนะครับว่าตัวนักเตะเนี่ย นะอยู่ในกระบวนการการฟื้นตัวที่เป็นไปตามลำดับแล้วดีมากๆใกล้แล้วเหมือนกันโดยนักข่าวอย่างเดวิดลินส์บอกว่าในส่วนของเตียโก้คันทาร่าเนี่ยซ้อมโปรแกรมเดี่ยวแล้ว ดังนั้นถ้าดูจากคำว่าซ้อมโปรแกรมเดี่ยวอาจจะสัปดาห์หน้าเนาะ เตียโก้อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าแต่เทรนต์อาจจะสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้อาจจะกลับมาแล้วแต่ส่วนเตียโก้อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าถึงจะกลับมาได้ น่าจะเป็นเทือกๆนั้นซึ่งตัวของเป๊ปไรเดอร์เองก็บอกว่าคิดถึง เตียโก้คันทาร่านะแบบ คุณภาพของเตียโก้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหเราก็คิดถึงอะนะครับมีการคุมแดนกลางคล้ายๆกับแม็คคริสเตอร์สามารถผ่านบอลแม่นยำผ่านบอลสำคัญในพื้นที่ที่ถูกต้องได้ เรารอเขากลับมานี่คือสิ่งที่ เป๊ปไรเดอร์บอกนะครับ นะทีนี้เป๊ปไรเดอร์ก็พูดนะครับว่าถึง 11 ผู้เล่น ที่จะส่งลงเป็นตัวจริงในเกมคืนนี้ที่เจอกับเลสเตอร์เนี่ย มีปัจจัยอะไรในการเลือกผู้เล่น บ้าง เขาบอกว่า เราต้องการกลุ่มผู้เล่นที่มีความกระหาย มีความสดนะร่างกายสดแล้วก็พร้อมพัฒนาต้องการผู้เล่นกลุ่มที่พร้อมพัฒนาตัวเองไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ และเขาก็ยกตัวอย่างมาครับเช่น ใครเบนโดกเงี้ย อายุ17ปีไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แต่ถ้าคุณแบบมีทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยเราก็พร้อมให้โอกาสคุณ หรืออย่างสเตฟานไบเซติชที่ก็อายุ18นะ17 18เด็กพวกนี้ โฟกัสที่การพัฒนาของตัวเองและพวกนี้ต้องการพัฒนาตัวเองก็ต้องการเกมลงเล่นด้วยเช่นกัน นะครับดังนั้นเนี่ยพูดถึง2ชื่อนี้มาแล้วเบนโดกกับ ไบเซติชเนี่ยแสดงว่าได้ลงแน่ <laughs> เมื่อเป๊ปไรเดอร์พูดยกตัวอย่างมาขนาดนี้ขณะเดียวกันเขาก็พูดด้วยว่าเคเลเฮอร์นี่ต้องลงอยู่แล้วก็จะเป็นโอกาสของเควินเคเลเฮอร์ในการลงเฝ้าเสาทั้งในรายการยูโรป้าเนาะแล้วก็ในรายการฟุตบอลลีกคัพด้วย นะครับก็จะประมาณนี้ นะ ทีนี้อันนี้คือความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลเราความพร้อมของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยกุนซืออย่างมาเลสกานะครับ เขาก็ confirm นะครับว่า เขาจะมีการ rotation เหมือนกัน นะเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเหมือนกันจะใช้11 ตัวจากนัดที่เล่นเกมลีกในแชมเปี้ยนชิพมาไม่ได้เพราะว่ามันก็มีการอ่อนล้ามันก็มีเรื่องของอะไรแล้วก็ ผู้เล่นสำรองหลายๆคนก็จำเป็นจะต้องได้รับการหมุนเวียนด้วย เขาสมควรที่ได้รับลงเล่นด้วยดังนั้นเนี่ยเขาก็ confirm ว่าวันนี้ไม่ใช่ว่าจะมาส่งชุด 11 ตัวจริงลงแบบนั้นนะก็จะมีชุดผสมลงด้วยนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เขายังเจ็บอยู่เนี่ยมีดอย นะคนนี้ก็จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับแบ็กซ้ายคาลัมดอยส์คนนี้เจ็บจากเกมล่าสุดเลยนี่ก็พลาดแน่นอนครับสำหรับแบ็กซ้ายแล้วก็มีคอนเนอร์โคดี้ นะครับอาจจะมีส่วนร่วมอาจจะกลับมามีชื่อตัวจริงได้สำหรับคอนเนอร์โคดี้นะครับ โอเคหายเจ็บกลับมาแล้ว11 ตัวจริงที่คาดอ่ะมาดูกันครับจากเว็บไซต์ Who Score เดี๋ยวผมขอขยับภาพนิดนึงครับภาพมัน เบี้ยวไป จะได้เห็นกันแบบเต็มๆเนาะ ของลิเวอร์พูลเรานะครับเคเลเฮอร์เฝ้าเสานะครับ เจเรลควันซ่านะครับน่าจะได้ลงครับจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ที่เกมสุดสัปดาห์ได้พักมา ซิมิการ์ดเล่นแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็แบ็กขวา อาจจะเป็นโจโกเมสหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจแต่มีบายเซติดอีกคนหนึ่งที่ก็พร้อม standby ลงเล่นเหมือนกันนะ มันเล่นได้2คนนะครับ แล้วก็ แดนกลางครับเอเลียตเอนโดแล้วก็ไลอันกาเฟนแบกแต่เนี่ยวางผิดตำแหน่งแล้วจริงๆเอนโดต้องอยู่ตรงกลางนะ เอเลียตต้องมาอยู่ด้านขวา แล้วก็3แนวรุกครับโชต้ากักโปเบนโดกเนี่ยผมว่าเป็นเซตนี้แหละ ถ้าให้ผมเปลี่ยนตรงโกเมสอะเป็นบายเซติดพักไปเลยพักโกเมสไปเลย แต่ก็ไม่แน่คอปอาจจะใช้โกเมสก็ต่อก็ได้ นะครับส่วนเกมเลสเตอร์นะครับระบบ 4-3-3 เหมือนกันนี่ก็โอ้โห rotation ประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกันผมลองไปดูตัวที่ เขาใช้เมื่อสุดสัปดาห์มันก็มีเปลี่ยนนะ วาดี้อาจจะพักแล้วเปลี่ยนเป็นอีฮีนาโชอะไรแบบนี้มีวาวีดี้แม็กเอเทียก็ลงเล่นจริงๆเป็นอีกคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละกาซาเดก็ลงเอ็นดีดีพักอย่างเงี้ยมีบางคนตัวจริงบ้างวิ่งลงต่อบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับโคดี้กลับมาดอยเล่นแต่ดอยเขาบอกว่าเจ็บเนี่ยอันนี้ฮูสกอร์พลาดละ ดอยพลาดนะครับ ก็อาจจะต้องหาคนอื่นมาเล่น เนี่ยก็จะประมาณนี้เป็นชุดผสมของเขาเหมือนกันนะครับ โอเคก็จะได้เห็นภาพเนาะส่วนเรื่องการจับสลาก รอบต่อไปสมมุติถ้าลิเวอร์พูลเข้ารอบเนี่ย เราจะได้รู้ผลการจับสลากก็คือ คืนนี้เลย คือลิเวอร์พูลเตะ 1:45 ใช่ป่ะแต่มันจะมีแมนซิตี้เตะกับนิวคาสเซิลด้วยในเวลา 2:00 ซึ่งนั่นคือคู่สุดท้ายครับจบก็ประมาณ 4:00 ถ้าเกิดว่าไม่ต้องไปต่อเวลายิงจุดโทษอะไรกันนะ โอเคก็เขาก็จะจับสลากต่อเลยดังนั้นประมาณ 5:00 บ้านเราอะกลมๆเลย 5:00 บ้านเราก็น่าจะได้รับรู้แล้วล่ะว่า ถ้าเกิดลิเวอร์พูลเข้ารอบลิเวอร์พูลจะเจอใคร อะไรยังไงกันต่อนะครับนี่คือการจับสลากรอบ4ต่อไปก็จะมีในค่ำคืนนี้เลย นะครับทีนี้ครับมาดูบทสัมภาษณ์ของเป๊ปไรเดอร์ที่พูดถึงประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นเรื่องราวของเซฟานไบเซติดนะครับ นะ เขาก็พูดถึงเซฟานไบเซติดแล้วก็โกเมสกับการได้เล่นแบ็คขวาในช่วงที่เทรนต์ไม่อยู่นะ เป๊ปไรเดอร์บอกว่า ใจผมเนี่ยอยากจะชื่นชมไปที่โจโกเมสด้วย นะที่เล่นบทบาทแบ็คขวาแทนในช่วงเวลาที่เทรนต์ไม่อยู่ได้เป็นอย่างดีทัศนคติยอดเยี่ยมเล่นในแนวทางของตัวเองแล้วก็สามารถ หุบเข้ามาเล่น inside เขาใช้คำว่าเล่น inside เล่นด้านในได้ด้วย แล้วเพราะว่ามันไม่ง่ายเลยกับการที่คุณจะต้องเล่นทดแทน แบ็คขวาหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกอย่างเทรนต์อาร์โนไม่ง่ายก็ต้องให้เครดิตกับโจโกเมสนอกจากนี้เป๊ปไรเดอร์ก็พูดถึงเซฟานไบเซติดแหละครับว่าไบเซติดเนี่ย ในมุมมองของโค้ช เขาคือ ผู้เล่นหมายเลข6เขาคือมิดฟิลด์ตัวรับตำแหน่งที่ดีที่สุดคือมิดฟิลด์ตัวรับนี่คือเป๊ปไรเดอร์พูดเองเลยนะว่าในมุมของโค้ชอย่างเขาเนี่ย ที่ดีที่สุดคือกลางรับ เพราะเขามีคุณสมบัติในการผ่านบอลในแดนกลางต่างๆนานาเขาอาจจะเป็นสไตล์ที่ต่างจาก เวลาแม็คคาลิสเตอร์เล่นเบอร์ 6 ก็จะคนละชุดทักษะกันแต่ก็เนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้เหมือนมิดฟิลด์คนอื่นด้วยแต่เขาคือมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์หมายเลข6ในสไตล์ของเขาเองแบบเนี้ย เขามีพรสวรรค์สูงดังนั้นไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะส่งไบเซติดลงเล่นแบ็คขวาตลอดไป ฟังคำนี้ให้ดีนะฮะคือเป๊ปไรเดอร์พูดว่ามองว่าเป็นเบอร์ 6 เล่นแบ็คขวาตอนนี้ก็โอเคอยู่ละเล่นแทนไปก่อนในช่วงเวลานี้หาทางออกแบบนั้นแบบนี้แต่ในระยะยาวเป๊ปไรเดอร์มองว่าคนนี้คือเบอร์ 6 แต่ช่วงนี้อาจจะต้องจับเล่นแบ็คขวา inverted เล่นแบ็คขวาไปก่อนเพราะก็เล่นได้ให้เล่นแบบนี้ เพื่อได้รับเวลาลงเล่นไปก่อน นะครับมันคือทางออกกันแหละนะครับในช่วงนี้แต่ระยะยาว อาจจะต้องปรับกลับมาเล่นเบอร์ 6 ในระยะยาวนะครับ มันก็ตามนั้นแหละครับนะ อันนี้เป๊ปไรเดอร์พูดเองบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเบอร์ 8 ดีกว่า กองหลังดีกว่าแบ็คขวาดีกว่าอะไรก็ตามแต่เป๊ปไรเดอร์คนที่เป็นโค้ชจริงๆเขาบอกว่าเบอร์ 6 ดีที่สุดสำหรับ สเตฟานไบเซติชเนาะ โอเคครับ พูดถึงไบเซติชแล้วขอไปที่เอนโดอีกนิดนึงแล้วกันวาตารูเอนโดนะครับก็พูดกับสื่อนะฮะโดยเขาบอกว่า วิธีการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยคือการอ่านจังหวะบอลคู่ต่อสู้อ่านระบบคู่ต่อสู้ในเกม อ่านดูว่าคู่ต่อสู้จะเคลื่อนที่ยังไง ผ่านบอลแบบไหนอ่านเกมแล้วก็เข้าไปตัดในขณะที่ผมกำลังเล่นในเกมเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าเอนโดเป็นสายอ่านบอลนะเป็นตัวรับสายอ่านบอลเข้าไปตัดเกม ก็ต้องใช้ มันสมองฟุตบอลเป็นหลักแต่ตอนนี้หนึ่งสิ่งที่ต้องให้เวลาเขาคือเรื่องของการปรับตัวเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของต่างๆนานาความเข้าใจกับเพื่อนความเชื่อใจจากเพื่อนความมั่นใจตรงนี้ถ้าได้กลับมาครบเมื่อไหร่ไอ้เรื่องทักษะฟุตบอลทักษะมันสมองฟุตบอลการอ่านเกมตรงนี้เอนโดมีอยู่แล้วดังนั้นคืนนี้ก็เฝ้าจับตาดูฟอร์มของเอนโดว่าจะมีพัฒนาจากเกมที่เล่นในยูโรปาลีกไหมในยูโรปาลีกอาจจะยังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกมนี้จะดีขึ้นกว่าเกมที่แล้วไหมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับในค่ำคืนนี้ ส่วน ยังมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะอัปเดตอาการบาดเจ็บของแมดดิสันซึ่งเดี๋ยวเราจะเจอกับสเปอร์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องอัปเดตกันหน่อยแล้วก็ใครต้องการที่จะปูพื้นบ้านใหม่นะครับนั่นก็คือ SPC Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ ขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายรับประกัน คุณภาพ 15 ปีโฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสามารถไปสั่งซื้อได้เลยหรือโทร 0632081188 นะครับหรือไปที่เพจ Smart Mat ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค แมดดิสันครับหลายคนน่าจะทราบเนาะว่ามีอาการเจ็บเข่าเล็กน้อยมาจากเกมสุดสัปดาห์ที่เจอกับอาร์เซนอลแล้วก็มีสื่อบางเจ้าก็ตีว่าเอ้ยจะฟิตทันหรือไม่ทันหรือเปล่านะล่าสุดเนี่ย มีบทสัมภาษณ์มาฝากครับจากทางกุนซือของเขาเองเลยครับนี่ กุนซือก็คือ พอสเคโตคูนะครับพอสเซโคกูนะครับกุนซือของสเปอร์เนี่ย เขาก็อัปเดตตัวที่เจ็บจากสุดสัปดาห์มา คือแบรนแดนจอห์นสันเนี่ยคนเนี้ยที่เพิ่งย้ายมานะ เจ็บเขาบอกไม่ชัวร์ว่าจะทันเกมเจอกับลิเวอร์พูลไหมเพราะมันเป็น hamstring hamstring เนี่ยต่อให้เจ็บแล้วอะระดับเบานะอาทิตย์เดียวหายไม่ทัน ดังนั้น แบรนแดนจอห์นสันน่าจะไม่ทันแน่ถ้าเป็น hamstring นะเราได้ทราบแล้วแต่แมดเดอร์คือแมดดิสันครับกับซอนนี่คือซอนเทงมินเนี่ย มีอาการไม่ 100% ในระหว่างเกมแต่มันก็มีสัญญาณบางอย่างว่าพวกเขาเล่นจนจบเกมได้ดังนั้น which suggests that is nothing serious นะครับก็มันเป็นข้อบ่งชี้ว่า แมดดิสันกับซอนเทงมินไม่ได้เจ็บหนักอะไรอาจจะเป็นแค่การเจ็บเบาๆซึ่งมีโอกาสฟิตทันเจอลิเวอร์พูลดังนั้น แมดดิสันกับซอนเทงมินน่าจะฟิตทันครับ เนาะถ้าดูจากบทสัมภาษณ์ของ พอสเตโคกูที่พูดถึงตอนนี้นะครับ ทีนี้มากันที่สถิติครับผู้รักษาประตูที่เซฟ มีเปอร์เซ็นต์เซฟนะครับ best save success rate นะครับอันนี้นับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ มากที่สุดสำเร็จเยอะที่สุด ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ในพรีเมียร์ลีกย้ำว่าในแค่พรีเมียร์ลีกไม่รวมลีกอื่น และก็มีวงเล็บเห็นไหมครับอันนี้สถิติจาก WhoScored นะครับเว็บไซต์เก็บสถิติดังนะครับเชื่อถือได้20บวก shot face คือต้องโดนคู่ต่อสู้ส่องอ่ะ20 ครั้งขึ้นถึงจะมานับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ถึงจะมาร่วมแข่งตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าโดนแค่ไม่กี่ลูกไม่นับเอา20ช็อตบวกก่อนแล้วค่อยมานับกัน ปรากฏว่าอาริซงเบเกอร์ของเราครับเห็นไหมเป็นอันดับหนึ่งเลยครับที่ 84.8% ขออภัย 84.6% เกือบ 85% เลยครับ นั่นแปลว่าถ้าโดนส่องโดนยิงมา10ลูกเนี่ยอาริซงจะเซฟได้โดยประมาณนะ8ลูกครึ่ง สุดยอดมาก รองลงมาอันดับ2คือกิเยโมวิคาริโอผู้รักษาประตูของสเปอร์ครับดังนั้นผู้รักษาประตูของสเปอร์ในช่วง6นัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกไม่ธรรมดาเหมือนกันเซฟไป 80% โอกาสเปอร์เซ็นต์เซฟครับ แล้วก็รองลงมาเป็นอันดับ3ครับเนโต้ นะ 75% นิกโป๊ป 73.9% แล้วก็โรเบิร์ตซานเชส 72.7% นะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์เซฟที่เกิดขึ้น นะก็ยังคงแสดงให้เห็นว่า พ่อหมีอาริซงเบเกอร์ของเรา ยังคง โอ้โห โชคดีว่ะเราโชคดีที่เราซื้ออาริซงเบเกอร์มา ฝากเนื้อ เชื่อใจได้จริงๆไว้เนื้อเชื่อใจได้จริงๆสำหรับอาริซงเบเกอร์ ถ้าเราไม่มีเขา หลายๆนัดเราอาจจะเพลี่ยงพล้ำไปแล้วนะครับนี่คือความโชคดีของเราจริงๆที่มีอลิสซงเบเกอร์นะครับ นะ สุดยอด เอาเรื่องนี้มาฝากกันเพิ่มเติมเป็นสีสันเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูล และกันนะครับที่น่าสนใจ คีแลนแม็กควายครับเป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของกีฬาฟุตบอลแล้วกันนะครับคนนี้นะ หลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อนะคีแลนแม็กควาย เขาก็เป็นกูรูและเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยด้วยเขาก็พูดถึงว่าลิเวอร์พูลโอ้โหฉลาดมาก ที่ซัมเมอร์เนี้ย ไปจับมือกับ sponsorship ที่มาจากฝั่งอเมริกันหลายอันไม่ว่าจะเป็น Google Pixel ก็มือถือ Google นะฮะที่เขาทำขึ้นมา Google เขาทำมือถือแล้วนะก็ชื่อว่า Google Pixel แล้วก็Peloton แล้วก็มี Up สิ UPS เนี่ยที่อ่านว่า Up หรือ UPS วะนั่นแหละสักอย่างหนึ่งนะสามอันนี้คือแบรนด์ที่มาเป็นสปอนเซอร์ของเราเป็น partner ของเรามาจากฝั่งอเมริกันทั้งหมดซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ตลาดกีฬาในอเมริกันกำลังโต แล้วนับตั้งแต่เมสซี่ย้ายไปเล่นในลีกเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาเนี่ย กีฬา soccer หรือว่ากีฬาฟุตบอล ในอังกฤษเนี่ย ในอเมริกาเขาเรียก soccer นะ มันเติบโตขึ้นมัน ตลาดมันใหญ่ขึ้นจริงๆแล้วมันทำให้สามารถสร้างรายได้ให้กับ ในวงการฟุตบอลได้เยอะแล้วซึ่งไม่แปลกใจเลยว่าเหล่าบรรดาทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลบาร์ซ่าบาเยิร์นเปเชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต้นพวกนี้เริ่มมาจับ เป็น partnership สปอนเซอร์ดีลสปอนเซอร์กับทางพวกฝั่งอเมริกามากขึ้นเพราะว่า ตอนนี้เงินกำลังสะพัดในวงการกีฬาของอเมริกันโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยดังนั้น เขาบอกว่ามันจะสามารถช่วยเพิ่มรายได้ให้กับลิเวอร์พูลในอนาคตอย่างแน่นอน นะครับ อันนี้ก็คือสีสันที่นำมาฝากกันส่วนเรื่องราวนี้หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าเรื่องราวเบื้องหลังการต่อรองการดึงเชงอะไรของซาร่ากับเอเย่นของเขาอิซาอัมรัตเนี่ย ที่ได้ต่อสัญญากับ ลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ 2022 นู้นน่ะถูก มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับในสหรัฐอเมริกานะ ถูกพวกศาสตราจารย์พวกอะไรเงี้ยขอเอาเรื่องนี้ไปทำเป็น case study ในการนำไปเป็นหนึ่งในการเรียนการสอนของวิชาบริหารธุรกิจ MBE ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดใน สหรัฐอเมริกา ก็แล้วก็ได้รับความร่วมมือด้วยครับโมซาร่ากับเอเย่นของเขาก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังตอนต่อสัญญาครั้งนั้นมันมีอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้างเนี่ย เอาตรงนี้ไปเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาปริญญาโท MBE นะครับ ได้ศึกษากันต่อ ก็เรียกได้ว่าถูกนำไปใช้ในทิศทางที่เป็นทิศทางบวกนะสำหรับเรื่องราวของโมซาร่าแม่นะครับ ซึ่งมหาลัยนี้ดังมากนะครับ ฮาร์วาร์ดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแบบดังโดยเฉพาะ MBE พวกบริหารธุรกิจอะไรเนี่ยนะครับ อย่าง พิธาเนี่ยใช่ไหมพิธาก็จบอันนี้มา คือพวกป.โทพวกอะไรนะผมก็ไม่รู้ละเอียดแต่รู้แค่ว่าไออันเนี้ยดังมากแล้วก็ขึ้นชื่อมากนะฮะทีนี้โชต้านะครับ โชต้ามาดูสีสันอันนี้ดีกว่านะครับ นี่ คือ โชต้าแชร์คลิปนี้มีเด็ก ฟุตบอลเยาวชนอะที่ไหนไม่รู้ล่ะยิงฟรีคิกเข้าไปปุ๊บแล้วก็มาดีใจตรงกลางสนามฝั่งตัวเองโดยการนั่งกดจอยเกมแบบที่โชต้าทำเขาบอกว่า inspiration จากโชต้าและโชต้าก็แชร์แล้วบอกว่า love it รักมันชอบมากชอบมากอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายที่นูนเยสแล้วกันนะฮะ นูนเยสกับ ไวออตอนที่ยังเป็นเด็กเก็บบอลด้วยโอ้โห แต่ทุกวันนี้กลายเป็นตัวรุกคนสำคัญของเราไปแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันให้หน่อยครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับกด Subscribe มุ่งหน้าสู่ 400,000 sub ไปด้วยกันตอนนี้ทะลุ 300,000 sub ไปแล้วกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หรือกดส่ง Super Sticker donate ต่างๆนานาเข้ามาได้ก็ขอบคุณเช่นกันนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ